สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Fluffy Planet Saga สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเลือกอาชีพไหนดี เอาละครับสำหรับมือใหม่หลายคนที่กำลังจะเล่นเกมนี้ หรือยังตัดสินใจเลือกเล่นอาชีพไม่ได้ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำความสามารถของแต่ละอาชีพ แบบสรุปให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกอาชีพให้เพื่อนๆง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยไปหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Fluffy Planet Saga ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทกว่า สอง ล้านบาท ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านมีจัดโปรโมชั่นลดราคาทุกแพ็ค เพื่อนๆเลือกได้ตามสะดวกเลย อย่างแพ็คใหญ่ราคา สามพันหกร้อย บาท เติมกับทางร้านในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้ม ส่วนแพ็คอื่นๆก็ลดราคาเหมือนกันนะ แถมเติมกับทางร้านได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สาม ช่องทางที่เพจ ไลน์ เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ อาชีพ Warrior อาวุธที่ใช้คือดาบโล่ โจมตีระยะประชิด กราฟจะโดดเด่นไปทาง damage ระยะประชิด รูปแบบของ skill ส่วนใหญ่คือระยะใกล้เกือบทั้งหมด ตัว skill มี debuff โดน damage แรงขึ้น มี buff เพิ่มโล่ เวลาเรากดใช้ skill นะครับ ก็คือจะมี buff ไปในตัว skill เลยนะครับ ร่างแปลงคือสิงโต เมื่อแปลงร่างเลือดจะเต็มทันที และเพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์รูปแบบ skill มี buff เหมือนกัน แต่จะมีสถานะ stun เพิ่มเข้ามาหนึ่ง skill โดยภาพรวมนะครับ Warrior เป็นอาชีพที่ damage แรง และมีความอึดพอสมควร และมีสถานะ stun หากเพื่อนๆคนไหนชอบสาย damage ระยะประชิด แนะนำอาชีพ Warrior เลยนะครับ อาชีพ Fighter อาวุธที่ใช้หอกหรือง้าว โจมตีระยะประชิด กราฟจะโดดเด่นไปทาง damage ระยะประชิด เอาตัวรอด รูปแบบ skill ส่วนใหญ่คือระยะประชิดทั้งหมด ตัว skill มี buff เด้งเลือด มีสร้าง damage เพิ่มเติม ร่างแปลงคือกระต่าย เมื่อแปลงร่างเลือดจะเต็มทันที และเพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์รูปแบบ skill มี buff เหมือนกัน แต่จะมีสถานะ stun เพิ่มเข้ามาหนึ่ง skill ถ้าเทียบความต่างกับ Warrior นะครับ ก็คือมีโล่ ส่วน Fighter นะครับจะมีเด้งเลือดนั่นเอง ออกไปทางแนวสายสมดุลซะมากกว่านะครับ หากใครชอบสายสมดุลนะครับ แนะนำ Fighter อาชีพ Mage อาวุธที่ใช้คือไม้เท้า โจมตีระยะไกล กราฟจะโดดเด่นไปทาง damage ระยะไกล รูปแบบ skill ส่วนใหญ่เป็นระยะไกล skill มี ซี ซี แช่แข็ง skill มี buff ทำให้โดน damage แรงขึ้น ร่างแปลงคือจิ้งจอก เมื่อแปลงร่างเลือดจะเต็มทันที และเพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์รูปแบบ skill มี buff สถานะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีสถานะ slow เข้ามานะครับ หากเพื่อนๆชอบสาย damage ระยะไกล และมี ซี ซี แนะนำอาชีพ Mage นะครับ อาชีพ Mystic อาวุธที่ใช้คือกระทาโล่ โจมตีระยะไกล กราฟจะโดดเด่นไปทาง support ระยะไกล รูปแบบของ skill ส่วนใหญ่คือระยะไกล skill มี debuff ลด damage ของศัตรูได้ มี ซี ซี slow และสามารถ heal ให้เพื่อนได้นั่นเอง ร่างแปลงคือนางฟ้า เมื่อแปลงร่างได้จะเต็มทันที และเพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์รูปแบบ skill นะครับ มี debuff และ ซี ซี เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ skill heal จะมี buff ลดความเสียหายสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสาย support นะครับ แนะนำ Mystic เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์เลือกอาชีพไหนดี หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกอาชีพได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ จุ๊บจ้า